ความพยายามที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลไทยยุติการลักลอบค้างาช้างอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด วันนี้มีความเคลื่อนไหวของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะคะ รวบรวมรายชื่อถึง ห้าแสน รายชื่อ ต้องการให้รัฐบาลไทยเอาจริงเอาจังต่อเรื่องนี้ค่ะ ได้ยื่นรายชื่อต่อนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ โดยบอกว่ารัฐบาลไทยควรจะต้องยุติการลักลอบการค้างาช้างทุกชนิดที่เกิดขึ้นในประเทศไทย โดยเฉพาะในช่วงนี้กำลังจะมีการประชุมไซเตสในวันที่ สาม มีนาคมอีกด้านหนึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและองค์กรอิสระที่ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ ยืนยันว่าเรื่องของการค้างาช้าง การแกะสลักงาช้าง เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมในไทยที่ควรจะต้องรักษาไว้ด้วย ติดตามรายงานจากคุณวราวิชิมมณีค่ะ
จากช่างแกะสลักสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาเป็นเจ้าของร้านค้าวัตถุมงคลและงานแกะสลักสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว ทิสังวรลิหรือที่ผู้คนในอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เรียกว่าลุงทิเป็นที่รู้จักกันดีเพราะทุกครั้งที่ร้านค้าในพยุหคีรีถูกตั้งคำถามเรื่องที่มาของงาช้าง ลุงทิจะเป็นตัวแทนผู้ประกอบการชี้แจงว่าที่นี่ไม่มีงาช้างจากทวีปแอฟริกาลักลอบเข้ามาวางปะปนกับงาช้างไทย
เบิกมาอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่
และยืนยันว่าได้จัดทำบัญชีเข้าออกสินค้าอย่างเคร่งครัด
ก็รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมกับผู้ประกอบการ ครับ ผู้ประกอบการเนี่ย ที่ทำเนี่ยเราเราไม่ได้ไป ไปทำความเดือดร้อน ให้กับช้างที่เขาหวง อ่าเราไม่เคยไปทำความเดือดร้อนเราใช้ วัตถุดิบของบ้านเรานะครับ
เมื่อประเทศไทยถูกกล่าวหาว่าเป็นแหล่งค้างาช้างจากทวีปแอฟริกาขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองจากจีน ทุกสายตาจึงจับจ้องมาที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์แหล่งรวมของช่างแกะสลักฝีมือดีโดยเฉพาะงานแกะงาช้าง กรมพัฒนาธุรกิจการค้าและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจึงร่วมกันออกแบบกลไกควบคุมการค้างาช้าง โดยให้ผู้ประกอบการแจ้งบัญชีเข้าออกสินค้าทุกเดือนใช้เป็นหลักฐานตอบโต้ข้อกล่าวหาจากองค์กรอนุรักษ์สัตว์ ในขณะที่หน่วยราชการมีจุดยืนตรงกันคือต้องการรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวอำเภอพยุหคีรีไว้ แต่ต้องป้องกันการลักลอบนำเข้างาช้างจากต่างประเทศ
และมีการติดตามควบคุมอย่างเป็นระบบ คือมีการจดทะเบียนว่ามีผู้ประกอบการกี่รายกี่รายกี่รายใครบ้าง อันที่สองมีการจัดทำบัญชีควบคุม ว่างาช้างที่คุณได้มาได้มาจากที่ไหน ใช้ไปใช้ไปเท่าไหร่ และเหลือเท่าไหร่ และจะมาอีกอย่างไร นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ ถ้าเราทำส่วนนี้ได้และดีแคร์ได้ชัดเจน ธุรกิจนี้มันก็จะเดินต่อไปได้ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่สำคัญเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
จุดยืนของหน่วยงานราชการที่สนับสนุนการค้างาช้างอย่างถูกกฎหมายตรงกันข้ามกับกองทุนสัตว์ป่าโลกหรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ที่ยื่นข้อเรียกร้องต่อนายกรัฐมนตรีวันนี้ให้ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดห้ามค้างาช้างทุกชนิดเพราะไม่เชื่อว่ากลไกการควบคุมที่มีอยู่จะสามารถหยุดยั้งขบวนการค้างาช้างแอฟริกันได้
แน่นอนให้เราไม่อยากไปริดรอนสิทธิของผู้ที่มีงาช้างเป็นเจ้าของ ท่านมีสิทธิ์จะถือครอง เช่น คุณพ่อคุณแม่ให้มา คุณปู่คุณย่าให้มา หรือนี่คือช้างของตัวที่เรารัก หรือของมูลนิธิที่ช้างที่ล้มหายตายจากมีขนายมูลที่ก็เก็บไว้ไม่ได้ขายไปไหน ถามว่าเราจะมายึดเอาไปด้วยเหรอ มันก็คงไม่ใช่นะคะแต่จะถือครองอย่างไรให้ถูกกฎหมาย แล้วก็ จะได้ไม่มีส่วนที่ผิดกฎหมายนำลักลอบมาอีก แล้วมาเติมเต็มกับในของในสต็อกตรงนี้แหละค่ะที่ห่วง เอาว่าที่มีมีเท่าไหร่ก่อน มีเท่าไหร่แล้วขายไปจะขายได้อย่างไร และก็ที่มีมาไม่ได้แล้ว ไม่รับ ตรงนี้จะได้หยุด ถ้าไม่ไม่หยุดมันก็จะมาเพิ่มเรื่อยๆ
การห้ามค้างาช้างทุกชนิดอาจจะเป็นวิธีที่ไม่ซับซ้อนและเป็นการอนุรักษ์ช้างทางตรงป้องกันการล่าเอางาและสวมสิทธิ์งาช้างจากทวีปแอฟริกา แต่อีกด้านอาจกระทบกับวิถีชีวิตความเชื่อและสิทธิ์ในการครอบครองงาช้างของผู้คนจำนวนหนึ่ง ในขณะที่วิธีการควบคุมการจัดทำบัญชีซื้อขายงาช้างการทำงานของเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบเข้มงวดอาจยุ่งยากซับซ้อนกว่าแต่สร้างรายได้สร้างชื่อเสียงด้านฝีมือการแกะสลักให้คงอยู่ต่อไปหากใช้ทรัพยากรจากช้างอย่างสมดุล นี่คือสองโจทย์ใหญ่ที่ประเทศไทยอาจต้องเลือกท่ามกลางสายตาที่จับจ้องเข้ามาของภาคีอนุสัญญาว่าโดยการค้าสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตสที่ติดตามการจัดการปัญหาค้างาช้างในไทยอย่างใกล้ชิด วราวิชิ
Intercepted a major shipment of African ivory at the airport.
มณี ไทยพีบี เอส รายงาน
นอกจากความเคลื่อนไหวขององค์กรระดับระหว่างประเทศที่ต้องการอนุรักษ์และไม่ต้องการให้เกิดการลักลอบค้างาช้าง เยาวชนของไทยที่จังหวัดเชียงใหม่รวมตัวกันส่งเสียงสะท้อนต่อต้านเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะโดยทำการเคลื่อนไหวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่อต้านการลักลอบค้างาช้างทุกชนิดในประเทศไทยค่ะ
การรณรงค์หยุดการค้างาหยุดฆ่าช้าง ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เยาวชนจากโรงเรียนเชียงดาววิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเข้าร่วมการเคลื่อนไหวกับกองทุนสัตว์ป่าโลก หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ใช้เป็นช่องทางในการสื่อสาร เพื่อระดมความคิดเห็น และแสดงจุดยืนของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี ประกาศยุติการค้างาช้างในประเทศไทย หนึ่งในเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์บอกว่ารู้สึกหดหู่ใจที่เห็นการฆ่าช้างแอฟริกาอย่างโหดเหี้ยมเพื่อเอางามาขายและเสียใจที่งาช้างเหล่านั้นถูกส่งมาแปรรูปในประเทศไทยซึ่งสะท้อนภาพลักษณ์ด้านลบของไทยในสายตานานาชาติเป็นอย่างมาก
ครับ ผมว่าการค้างาช้างหรือการซื้อเครื่องประดับจากช้างเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีแล้วหมดไปครับเป็นทรัพยากรที่เหลือน้อยเต็มทีในประเทศเราครับ ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราครับดังนั้นเราน่าจะมีการเป็นประเทศหนึ่งที่ น่าจะเป็นประเทศที่ที่ร่วมการต่อต้านนะครับเพราะว่าการ ปล่อยให้มีการค้างาช้างในประเทศไทยก็ไม่ใช่เรื่องดีครับเป็นการ อาจจะเป็นการส่งเสริมการค้างาช้างที่เป็นวัฏจักร
ผู้จัดการงานรณรงค์ต่อต้านการค้าสัตว์ป่ากองทุนสัตว์ป่าโลกหรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ สำนักงานประเทศไทยระบุว่าปี สองพันสิบเอ็ด มีช้างแอฟริกาถูกฆ่าเพื่อเอางากว่า หนึ่งหมื่น ตัวและเพิ่มเป็นกว่า สามหมื่น ตัวในปีที่ผ่านมาโดยช่องโหว่ของกฎหมายที่ยังคงอนุโลมให้มีการค้างาช้างเลี้ยงอย่างถูกต้องทำให้ประเทศไทยเป็นปลายทางของการลักลอบนำเข้างาช้างจากแอฟริกาเพื่อแปรรูปและเป็นแหล่งพักงาช้างมากเป็นอันดับสองของโลกรองจากประเทศจีน
งาช้างที่ที่ถูกลักลอบนำเข้ามานะคะก็จะมีพอแปรรูปแล้วเนี่ยมันก็จะปะปนอยู่กับสินค้าที่งาช้างที่ทำที่เอามาจากที่เอามาจากงาช้างของไทยเองเนี่ยนะคะ แล้วก็คือมันจะไม่สามารถแยกแยะได้พออยู่ในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นแหวนสร้อยกำไลหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยพอมันแปรรูปแล้วมันก็จะแยกแยะด้วยตาเปล่าไม่ได้นะคะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ เท่านั้น
ข้อมูลจากกองทุนสัตว์ป่าโลกระบุว่าสถิติการจับกุมพบว่าการลักลอบนำเข้างาช้างแอฟริกาจะผ่านเข้ามาทางสนามบินสุวรรณภูมิและทางท่าเรือเป็นหลักโดยกลุ่มผู้ลักลอบนำเข้าประเทศจะหลบหลีกการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ด้วยการสำแดงเท็จเป็นสินค้าเกษตร
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ดิฉันจะสอบถามจากคุณชัยรัตน์ถมยานะคะผู้สื่อข่าวของไทยพีบีเอสที่ไปกับคณะของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะคะติดตามปัญหาการฆ่าช้างและล่างาช้างที่เกิดขึ้นที่ประเทศคาเมรูนค่ะสวัสดีค่ะคุณชัยรัตน์คะ
ครับสวัสดีครับคุณรักษาครับผมเพิ่งจะออกมาจากอุทยานแห่งชาติภูบาชีดาได้ครับประมาณ หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเข้าไปถึงพื้นที่เนื่องจากว่าอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วได้เกิดการล่าช้างถึงสามร้อยตัวนะครับในเวลาเพียงแค่ สองถึงสาม สัปดาห์เป็นสามร้อย สองหมื่นห้าพันตัวที่ล่าอยู่ทั่วทวีปแอฟริกานะครับเจ้าหน้าที่ได้บอกว่า ตอนนี้แนวโน้มในการล่าช้างเพื่อออกงานั้นค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่าผู้ที่เข้ามาล่านั้นเป็นผู้ที่มีอาวุธสงครามครบมือครับแล้วก็ใช้โอกาสในประเทศเพื่อนบ้านแคเมรูนนั้นถือว่าเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางการเมืองแต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นสาธารณรัฐแอฟริกากลางแล้วก็ประเทศชาดนะครับไม่ได้มีความมั่นคงทางการเมืองดังนั้นจึงอาศัยช่องโหว่ทางนี้ทำให้กลุ่มนักล่าที่มีอาวุธครบมือนั้นเดินทางผ่านข้ามพรมแดนเข้ามาล่าช้างในประเทศแคเมรูนซึ่งตอนนี้ทวีปช้างในทวีปแอฟริกากลางนั้นค่อนข้างที่จะถูกล่าไปเยอะแล้วนะครับสาเหตุที่เข้ามาแคเมรูนเพราะว่าแคเมรูนนั้นยังคงมีช้างหลงเหลืออยู่แต่ก็ปีที่แล้วก็ถูกล่าไปทั้งหมดสามร้อยตัวครับและนั่นก็ทำให้กองทัพแคเมรูนนะครับจะต้องส่งกองกำลังเข้ามาเพื่อดูแลช้างเหล่านี้โดยใช้กองกำลังหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายนะครับซึ่งผมก็ได้คุยกับทางท่านผู้บัญชาการของหน่วยกองกำลังพิเศษนี้นะครับซึ่งท่านก็บอกว่าในแต่ละวันนั้นในแต่ละเดือนแคเมรูนจะต้องใช้งบประมาณไปเป็นจำนวนมากการที่จะปกป้องช้างเหล่านี้ซึ่งที่จริงแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่มีถ้าไม่มีปัญหาในเรื่องการล่าช้างก็สามารถที่จะโยกย้ายประมาณเหล่านี้ไปพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆได้แต่ว่าตอนนี้ต้องใช้งบประมาณนี้เข้ามาเพื่อที่จะดูแลช้างในแอฟริกาครับคุณณัฐาครับ
ค่ะ ค่ะคุณชัยรัตน์คะคุณชัยรัตน์คงจะได้คุยกับทางคนในชุมชนหรือว่าเจ้าหน้าที่ของคาเมรูนนะคะขณะนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นหรือว่าความตื่นตัวความเป็นห่วงของเขามากขนาดไหนคะ
ครับสำหรับแคเมรูนนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามีการตื่นตัวมากการที่ทางกองทัพแคเมรูนอนุญาตให้หน่วยกองกำลังพิเศษเข้ามาดูแลช้างในพื้นที่ป่าที่เคยถูกล่าไปนั่นก็ถือว่า ความพยายามอย่างมากนะครับในการที่จะป้องกันช้างของเขานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีการทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติให้ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับในการที่จะ คอยสอดส่องคนที่จะบุกเข้ามาในบริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับตอนนี้ก็มีการรณรงค์กันมากในประเทศแคเมรูนแต่ว่าทางด้านเจ้าหน้าที่ของแคเมรูนก็บอกว่าสิ่งนี้มันมันเป็นการแก้ปัญหาที่ยังไม่ยั่งยืนนะครับตราบใดที่ยังมีความต้องการงาช้างเป็นจำนวนมากอยู่นะครับเพราะว่าพวกนักล่าเหล่านี้นะครับก็ต้องการที่จะได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายิ่งราคางาช้างมีความต้องการมากราคาสูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นสิ่งยั่วยวนถึงแม้จะมีมาตรการป้องกันอย่างมากแล้วก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดความต้องการงาช้างนั้นยังไม่ลดลงก็อาจจะเป็นการยากนะครับที่จะป้องกันการล่าช้างในแอฟริกาแล้วก็เกรงว่าช้างนั้นอาจจะสูญพันธุ์ไปจากโดยเฉพาะในพื้นที่แอฟริกากลางครับซึ่งบรรดาภาพต่างๆนะครับในการที่จะเข้าไปอุทยานแห่งชาติครับปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ทหารแคเมรูน ที่จะชมได้ในรายงานนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าครับคุณณัฐาครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชัยรัตน์คะ สัญญาณเริ่มจะขาดขาดหายๆนะคะแต่ก็จับใจความได้ถึงความตื่นตัวที่กำลังเกิดขึ้นในบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐบาลรวมถึงผู้คนในชุมชนนะคะที่กำลังแสดงความเป็นห่วงอย่างมากกับการลักลอบฆ่าช้างเพื่อนำงาช้างและลัก